안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับที่จะพูดถึงก็เป็นเรื่องของลิซ่าที่สร้างความฮือฮานะครับให้กับชาวเวียดนามกันไปแล้วหนึ่งหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวที่เวียดนามนะครับกับพี่เดียนาแล้วก็พี่ๆของลิซ่านั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเหล่าพี่ๆในแก๊งครอบครัวลิซ่านี่แหละที่แบบกลับมาไทยทุกครั้งเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนทริปไหนก็จะเป็นแก๊งพี่ๆในครอบครัวนี้นะครับที่เป็นแบบว่าโอ้โหญาติกันรักกันคอยดูแลแล้วก็อยู่กับลิซ่ามาเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กกันเลยทีเดียวเติบโตมาด้วยกันแล้วก็อยู่ในทุกๆความสำเร็จของลิซ่าครั้งนี้เนี่ย tag team นะครับรวมทริปกันแล้วก็ไปเที่ยวที่เวียดนามนั่นเองเป็นทริปที่อิสระเลยไปกันเองนะครับไม่ได้มีแบบว่าทีมบอดี้การ์ดใดๆทั้งสิ้นดูแลกันตามภาษาพี่สาวน้องสาวทำเอาเวียดนามเนี่ยแตกแตนฮือฮากันไปหมดเลยนะครับจากสื่อของทางเวียดนามเนี่ยก็ได้พูดถึงลิซ่าเอาไว้ด้วยนะครับเอามาลงไว้ใน IG ของสื่อเองนะครับที่มีคน follow ใน Official คือเกือบล้านเลยนะครับเป็นสื่อใหญ่สื่อหนึ่งของทางเวียดนามอัปเดตความเคลื่อนไหวของลิซ่าเวลาที่แฟนคลับแชร์ต่อๆกันเนี่ยก็จะนำมาอัปเดตให้กับชาวเวียดนามได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยลิซ่าไปที่ไหนกันมาบ้างกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่ยใดๆเอ่ยนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยอยากจะไปช็อปตามลิซ่าไปเที่ยวไหนก็อยากไปเที่ยวตามครั้งนี้เวียดนามคือดีใจมากที่มีลิซ่าเข้ามาอยู่ในประเทศเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยเดินทางมาที่เมืองไทยนะครับเพื่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อและตอนนี้ก็ไปเที่ยวที่เวียดนามเรียบร้อยแค่กระเป๋าผ้าใบหนึ่งที่ลิซ่าสะพายเนี่ยก็กลายเป็นที่ฮือฮาขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวจะต้องมีอะไรเนี่ยให้ซื้อตามลิซ่ากันเพียบแน่นอนชาวเวียดนามเตรียมตัวรอเลยทุกคนพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะช้อปปิ้งตามลิซ่าสาวนักช็อปมือทองของเราแล้วหรือเปล่านะครับอัปเดตกันต่ออีกสักหนึ่งเรื่องละกันนะครับ LALISA จากลิซ่าเพลงโซโล่เดบิวต์ของตาลิสนั่นเองนะครับในตอนนี้คาดว่าจะทะลุ 400 ล้าน stream นะครับบน Spotify ในวันที่ 2 พฤศจิกายนที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเพราะว่ายอด stream นั้นตอนนี้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 455,000 ครั้งต่อวันนะครับซึ่งถือว่าถ้าหากคงที่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมีแนวโน้มทะลุ 400 ล้าน stream นะครับบน Spotify ภายในเดือนพฤศจิกายนไม่เกินวันที่ 2 แน่นอนดังนั้นมาทำให้การคาดการณ์นี้นะครับจากทั่วโลกเนี่ยเป็นจริงกันดีกว่าไป stream นะครับเพลง LALISA ของลิซ่าบน Spotify กันเยอะๆเปิดฟังสลับกับ Money SG ชุงแล้วก็เพลงของลิซ่าเนี่ยวนกันไปวนกันมาเพลงอื่นๆของ Blackpink ด้วยก็ได้แล้วก็กลับมาที่ลิซ่านะครับเน้นหลักที่ LALISA และ Money ทำให้เป็นจริงกันนะครับทุกคนยังไงก็ง่ายๆสำหรับลิลลี่และบลิงทุกคนอยู่แล้วเราเนี่ยคือยอดนัก stream นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง